ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ภาครัฐลดให้เนี่ยนะครับไอ้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะนำไปรับรู้เป็นรายได้หรือไม่แล้วภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถนำไปขอเครดิตภาษีขายได้หรือไม่ ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ผู้ประกอบการสงสัยและก็สอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าค่าไฟฟ้าหรือค่าน้ำประปาที่ภาครัฐให้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถนำส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งไปรับรู้เป็นรายได้และสองภาษีซื้อที่เกิดขึ้นจากการที่ภาครัฐออกให้เนี่ยก็สามารถนำไปเครดิตภาษีขายได้ไม่ถือเป็นภาษีซื้อต้องห้ามแต่อย่างใดนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องจ่ายค่าไฟปกติแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทแต่เราจ่ายเพียง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเนื่องจากว่าได้รับส่วนลด สามร้อย บาทเนี่ยนะครับค่าไฟเราก็บันทึกปกติเลยนะครับเดบิตค่าไฟฟ้าเดบิตภาษีซื้อแล้วก็เครดิตเงินสดในส่วนที่เราได้จ่ายเงินไปนะครับแต่ในส่วนที่ภาครัฐออกให้ สามร้อย บาทเนี่ยการไฟฟ้าก็จะออกใบกำกับภาษีให้อีกใบหนึ่งเราก็สามารถที่จะต้องเดบิตค่าไฟฟ้า สามร้อย บาทเดบิตภาษีซื้อ ยี่สิบเอ็ด บาทแล้วก็เครดิตรายได้อื่นอีก สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทดังนั้นภาษีซื้อ ยี่สิบเอ็ด บาทเราจึงสามารถนำไปเครดิตภาษีขายได้นะครับหลายคนมีข้อสงสัยและสอบถามมาว่าที่ call center ของสรรพากรเนี่ยแจ้งว่าภาษีซื้อกรณีที่ไม่ได้จ่ายชำระเนี่ย ไม่สามารถนำมาเครดิตภาษีขายได้ผมเข้าใจว่านั่นเป็นความเข้าใจผิดของผู้ตอบคำถามมากกว่านะครับเพราะภาษีซื้อดังกล่าวเนี่ยภาครัฐจ่ายให้กับการไฟฟ้าจริงนะครับเราก็สามารถนำมาเครดิตภาษีขายได้นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟสำหรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่สองทางเลือกทางเลือกแรกก็คือว่านำมาบันทึกรายได้แล้วก็นำมาบันทึกภาษีซื้อหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือไม่ต้องรับรู้รายได้แล้วก็ไม่ต้องนำมาบันทึกภาษีซื้อเป็นค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแต่ผมคิดว่านะครับทางเลือกแรกน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเราสามารถนำภาษีซื้อมาเครดิตภาษีขายได้ดังนั้นในเรื่องของส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ก็ชัดเจนนะครับว่า หนึ่ง รับรู้เป็นรายได้ สอง ภาษีซื้อสามารถนำไปเครดิตภาษีขายได้นะครับ